ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง สิบ อันดับปลาน้ำจืดมีขนาดตัวใหญ่ที่สุดในไทยนะครับ อันดับที่สิบ ปลาสวาย ปลาสวายสายพันธุ์ไทยแท้ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ไม่นับรวมบิ๊กหวายที่เป็นปลาลูกผสมจากการเพาะสายพันธุ์ ปลาสวายมีลักษณะคล้ายปลาบึก แต่มีขนาดเล็กกว่า พบได้ทั่วไปในแม่น้ำของไทย ปลาสวายที่พบใหญ่สุดมีขนาด หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตร ลำดับที่เก้า ปลายี่สกไทย ปลายี่สกไทยจะเป็นปลาสายพันธุ์ไทยแท้ที่เกือบจะสูญพันธุ์ตามธรรมชาติ พบมีมากสุดในแม่น้ำโขง รองลงมาคือแม่น้ำน่าน กรมประมงได้เพาะพันธุ์ได้สำเร็จเพื่ออนุรักษ์ไม่ให้สูญพันธุ์ ปลายี่สกไทยอยู่ในวงปลาตะเพียน ลักษณะเด่นคือมีแถบสีดำเจ็ดแถบ พาดไปตามความยาวของลำตัว แถบเหล่านั้น คั่นระหว่างเกล็ดมีดวงตาสีแดง ครีบทุกครีบของปลายี่สกไทยจะมีลักษณะเป็นสีชมพู พบใหญ่ที่สุดมีความยาวหนึ่งเมตร ลำดับที่แปด ปลากดคัง ปลากดคังมีลักษณะมีหางสีแดงแต่มักถูกผู้คนเข้าใจผิดกับปลาเรดเทลของแม่น้ำอเมซอน มีลักษณะโดยทั่วไปเหมือนปลากด แต่หางและครีบจะมีสีแดง มีลำตัวเทาอ่อน สีอมฟ้า หรือสีเขียวมะกอก พบได้ทั่วไปในแม่น้ำของไทย พบตัวใหญ่ที่สุดมีขนาด หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตร ลำดับที่เจ็ด ปลาขาวขาว ปลาขาวขาวจะเป็นปลาเนื้ออ่อนที่มีขนาดใหญ่ เป็นปลาที่มีลักษณะปากกว้าง หัวเรียวเล็ก มีสีเงินอมเขียวที่ด้านหลัง พบตัวโตมีขนาดใหญ่สุด สองจุดศูนย์ศูนย์ เมตร ลำดับที่หก ปลาแค่ยักษ์ พบได้ในแม่น้ำสารวินและแม่น้ำโขง มีลักษณะเหมือนปลาแค่ควาย แต่ปลาแค่ควายจะมี ลำตัวเล็กกว่ามีหนวดใต้คางและพบได้บ่อย และเยอะกว่าปลาแค่ยักษ์ในลำน้ำธรรมชาติ ลำดับที่ห้า เกตมาปา เกตมา เกทาปา อยู่ในวงปลาขาวดำ พบมากบริเวณทางภาคใต้ของไทย พบใหญ่สุดมีขนาด สองจุดศูนย์ศูนย์ เมตร ลำดับที่สี่ ปลาเทพา หน้าตาคล้ายปลาสวายแต่มีขนาดใหญ่กว่าและเป็นนักล่าที่ดุร้าย เป็นปลาที่มีขนาดหัวและปากกว้างกว่าปลาชนิดอื่น ในวงเดียวกัน เป็นปลาที่มีฟันแหลมคม รูปร่างป้อม ได้รับฉายาว่าเจ้าแห่งแม่น้ำเจ้าพระยา พบว่ามีภาวะสุ่มเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ มีขนาดใหญ่สุด สาม เมตร ลำดับที่สาม ปลากระโฮ ปลากระโฮจะเป็นปลาน้ำจืดที่มีเกล็ดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก อยู่ในวงปลาตะเพียน พบมากในแม่น้ำเจ้าพระยา มีขนาดใหญ่สามเมตรขึ้นไป ลำดับที่สองปลาบึก ปลาบึกเป็นปลาที่เติบโตเร็วมาก สามารถเติบโตได้ถึงสองเมตร ในเวลาแค่หกเดือน ตัวเต็มวัยจะพบว่าไม่มีฟันหลงเหลืออยู่ ปลาบึกจะกินพวกตะไคร่น้ำเป็นอาหาร ถือได้ว่าเป็นปลาน้ำจืดที่มีการเติบโตเร็วที่สุด ลำดับที่หนึ่งปลากระเบนลาหูน้ำจืด ปลากระเบนน้ำจืดปัจจุบันสามารถพบได้ในแม่น้ำแม่กลอง ปากน้ำ ห่างออกไปจากน้ำทะเลเพียง ยี่สิบ เมตร ในจังหวัดสมุทรสาคร มีภาวะเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ ปัจจุบันกรมประมงพยายามหาวิธีการเพาะพันธุ์ขึ้นมา เพื่ออนุเพื่ออนุรักษ์ไว้ให้อยู่คู่กับประเทศไทย พบมีขนาดใหญ่ตั้งแต่ ห้า เมตรขึ้นไป ก็ขอจบคลิป สิบ อันดับปลาน้ำจืดมีขนาดตัวใหญ่ที่สุดในไทยไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซัพซะไคร้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ